สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ อยู่ๆฝนก็ตกค่ะพี่น้อง
ฝนตกฝนตก
โอ้ยดีใจแห่งหลายเด้อพี่น้องเด้อฝนตกแล้วพี่น้อง นะคะ
เราดูก็ดู
อากาศร้อนตั้งแต่สามวันแล้วพี่น้องเอ้ย นะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องตู้แม่น้อง คนหมอนคนละอัน เข้าโดมแสนสบาย
คนเฝ้าโดมนะ เอฟ ซี นี่เวรนี้เวรปุ๊นะคะ ก็มาอยู่เฝ้าโดมกันนะคะนี่ค่ะ
นอนเขาก็ได้รับ
อ่าฝนตกเด้อพี่น้อง อากาศเย็นสบายเย่ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แล้วเย็นนี้ นะ
อยู่ดีๆฝนก็ตก
ปู่ได้เล่นน้ำแล้วพี่น้อง
มาเล่นอะไรเนี่ย
โอ้เย็นสบายเย็นสบาย
มาเล่นมาถ่วงเวลาสามพันปีเลยอยู่
นะคะ อืม อ่านะคะ อ่า ก็ ก็มี เอฟ ซี ส่งข่าวมาถามเนาะ ว่าแม่ดาฮอดสายแล้วนะคะ แม่ดาก็ ไปหาหมอที่สกลนครแล้วนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อยู่ในมือหมอแล้ว ช่วงนี้อาจจะไม่มีคลิปป้าดานะคะ เพราะว่าต้องรักษาตัว นะเพิ่นก็ส่ง รูปนะคะ มาบอก เอฟ ซี ว่าขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงมาก นะ เพราะว่ากำลังเช็คอยู่ นะ ก็ตอนแรกน้องวิวก็ไปส่ง ที่บ้านนะคะ ก็พอดี เกิดอาการวิงเวียนก็เลยพาเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะป้า เขามีร่มไหม เราไม่มีร่มนะ พอกำลังเดินออกมาฝนหยุดเฉยเลยนะคะ โอ้ยพี่น้องอุตส่าห์ว่าดีใจแห้งมาต้องรดน้ำต้นไม้ โอ้ยน้องพี่น้องเนาะ อืมชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ วันนี้ บรรยากาศยาม ยามภาคภาคบ่ายโมงนะ ตอนนี้บ่ายโมง นะเออบ่ายโมงนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะคะ บ้านพี่เรวดีก็ได้ทำการขึ้นเสาเอกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เลขนะคะ เลข เขาบอกว่าเลขเก้าตัวเดียวค่ะ เอฟ ซี เลขเก้าตัวเดียววันนี้วันที่แปด ก็อาจจะเน้นแปดเก้าไปก่อนแล้วกันเนาะหรือศูนย์เก้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ เอฟ ซี นะคะจ้ะอันนี้พอดีมาแจ้งในคลิปนี้เนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี ถามไปในในคลิปแล้วนะคะ ว่าน้องแอนเลขเลขอะไร เลขอะไรนะคะ ก็เป็นเลขเก้าเลขเดียวนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ พี่เรวดีนะคะ เลี้ยงข้าว YouTube ได้ทานทุกคนค่ะ น้องเฟิร์นน้องฟางน้องนาเดีย น้องปุ๊น้องมิวนะคะจ้ะเออไม่กระทั่งแอดมินน้องแอดมินนะคะแอดมินบริษัทได้ทานทุกคนค่ะ ไม่มีใครไม่ได้ทานนะคะ น้องนาเดียมีคอมเมนต์มาว่าทำไมแอดแอนไม่พาน้องนาเดียมากินข้าวนะคะจะสั่งมาให้น้องนาเดียเรียบร้อยสั่งให้น้องมืดด้วยนะคะจ้ะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เราอยู่กันแค่นี้เราก็ดูแลกันได้ ดูแลกันไปนะคะจ้ะนะคะป้าดาก็ฝากความเห่วงใยนะคะนาเดียมาให้แอดแอนดูแลนาเดียด้วยนะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะป้าดาดูแลตัวเองไปนะคะนาเดียไม่ต้องเป็นห่วงหรอกอาหารแมวก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเออเพราะว่าอาหารแมวนี่ก็มีอยู่แล้วนะพี่พัดส่งมานะพี่พัดก็ส่งมาแล้วก็ได้ใส่ให้กับน้องจำปาส่วนแมวก็เอ่อทางนู้นนะคะเอ่อย่าชีก็ใส่ก็ดูแลแมวอยู่ทุกตัวนะคะไม่ต้องเป็นห่วงบางทีก็เนาะมีเอ่อช่วยกันนะช่วยกันอ่ะฝนตกฝนตกมาแล้วนะคะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยเนี่ยแบบร้อนมาหลายวันแล้ว เอฟ ซี ร้อนมาหลายวันแล้วนะคะวันนี้ขอแบบชื่นใจหน่อยเถอะนะคะพี่น้องนี่ค่ะเดินออกมา <laughs> นะเดินออกมากลางสายฝนนะคะดู <laughs> โอ้ย สดชื่นสดชื่นเพราะว่ามันร้อนมันร้อนมากร้อนแบบจนแบบ แสบเลยนะคะแสบ แสบผิวแสบอะไรไปหมดเลยเนาะนะคะจ้ะเอ่อพอดีทางกำแพงของพี่เรวดีก็ทำเสร็จไปแล้วนะคะแต่ว่าเอ่อช่างก็ถามแอดแอนว่าเอ่อจะทำต่อเลยไหมนะคะแอดแอนก็บอกว่าเอ่อยังไม่มีงบประมาณเลยนะคะกำลังหางบประมาณอยู่นะคะจะไม่รู้จะกู้ใครได้นี่นะคะทุกคนนะเพราะว่าทำข้างเดียวก่อนค่ะทำข้างเดียวก่อนนะคะจ้ะเออนะก็เดี๋ยวหากู้ก่อน <laughs> นะหากู้ก่อนเนาะว่าเออได้พอได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าค่าช่างก็หกพันค่าซื้ออุปกรณ์อีกนะคะจ้ะก็ดูทรายดูเพราะว่าดูที่ใบที่เอ่อเอ่อแม่ออฟเขาเคยสั่งของให้กับพี่เรวดีก็มาดู list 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 ของ list รายชื่อรายรายละเอียดว่ามีปูนมีอะไรเงี้ยเขาก็มีปูนเหลืออยู่นะคะปูนเหลืออยู่ก็ทางทีมช่างนะคะพี่เรวดีก็มอบให้กับลุงช่างเลยนะคะปูนสามถุงแล้วก็ทรายหินนะคะก็ถ้าถ้าลุงใช้ก็ต้องไปขนมาเนาะไปขนจากตรงนู้นมาเพราะว่าพี่เรวดียกให้ลุงแล้วนะคะที่เหลือนะคะก็มีอาจจะมีของบางอย่างที่เหลือไว้นะคะจ้ะก็ยกให้ลุงไว้ใช้นะคะก็คงจะใช้ทำห้องน้ำนี่แหละเพราะว่าพี่เรวดีก็จะได้ได้บุญได้กุศลด้วยนะคะเพราะว่าทำอยู่ในวังปู่เนาะนะคะจ้ะส่วนของแอนก็กำลังหางบประมาณอยู่นะคะทุกคนนะเพราะว่าถ้าแอนมีงบนะคะแอนก็คงจะ เอ่อให้เขาทำไปแล้วนะคะตอนนี้นะพ่อลุงช่างนะคะแกก็ถามว่าจะทำเลยไหมนะคะโอ้ยนะคะพ่อจ๋าหนูหาเงินก่อนวันนี้นะคะเลยถามแกว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่เขาบอกว่าประมาณสองหมื่นเนาะ อืมสองหมื่นเพราะว่ารวมซื้อของซื้ออะไรด้วยนะคะค่าช่างก็ตีไปหกพันแล้วเพราะว่าล็อกละหกร้อยพร้อมฉาบก็ถือว่าถูกนะคะ เอฟ ซี ถือว่าถูกนะคะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะจะพร้อมฉาบให้ด้วยนะคะเสาต้นละเมื่อเช้าถามแม่ออฟว่าเสาต้นเท่าไหร่สองร้อยเจ็ดสิบ เอ่อหินนะคะเอ่อหินทรายน่าจะคิวละ เท่าไหร่เนาะนะคะจำไม่ได้แล้วนะคะจ้ะ อ่ะเดี๋ยวก็ค่อยหากันไปนะคะทุกคนจ้ะเพราะว่าเราก็อยากทำข้างหนึ่งไว้ก่อนเนาะ <laughs> พี่นวัดเห็นก็พี่นวัดโอ้ยก็อยากทำเหมือนกันนะคะบอกว่าพี่นวัดมีตังค์พี่นวัดทำเลยนะคะจ้ะนะอืมพี่นวัดบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดดูก่อนนะคะเพราะว่ามันมันก็กั้นดินแล้วมันก็ดูแบบเป็นที่เป็นทางไปเนาะนะคะสวยงาม ไปเดี๋ยวเราเดินชมนะคะตอนนี้บรรยากาศก็โปรยๆนะคะโปรยๆเนาะนะโอ้อบอ้าวนะคะอบอ้าวมาสามวันแล้วนะคะไม่รู้เห็ดจะออกหรือเปล่าเนาะนะคะจ้ะเออเห็ดจะออกหรือเปล่าเอาเสืออยู่ไหนนี่เสือกลับมาไวๆเด้อเสือเด้อ นะคะเออกลับมาไวๆ อืมนะคะเอ้าฝนไปแล้วนะคะ เอฟ ซี อืมมา มาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปแล้วนะคะโอ้ยอันนี้ก็สวนหย่อม อ่ะเราก็ไม่ได้มีคลิปอะไรนะ เอฟ ซี ก็เมาท์มอยกันไป นะพูดเมาท์มอยกันไปสวนหย่อมสะอาดสะอ้านเกลี้ยงเลยนะคะจ้ะลุงช่างกระบ่าวมืดเนี่ยมาตัดหญ้านี่สวนหย่อมนี่สะอาดไปเลยนะคะแบบเดินก็ไม่กลัวเนาะนะแต่ก่อนเดินก็กลัวนะถ้าหญ้าเยอะนะคะก็กลัวอะไรคะกลัวเอ่อสิ่งที่เราไม่ต้องการเจออย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะสวยงามมากเลยนะคะ สวนหย่อมนะคะเดินโล่งสะอาดตานะคะจ้ะอ่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดด้วยนะคะ เอฟ ซี ฝากสนับสนุนสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อองค์พระปู่แขนสั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแขนยาวสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะแล้วก็เอ่อเซรั่มนะคะสบู่นะคะครีมนะคะจะสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะช่วงนี้มีโปรอะไรทักได้เลยนะคะโทรเบอร์ได้นะคะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะคะอย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอน เฟมิลี่ด้วยนะคะหรือเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่ฝากชมคลิปอย่างน้อยสักห้านาทีถึงหกนาทีด้วยเนอะสวัสดีจ้า เอฟ ซี